หนูอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ เป็นนักศึกษาที่กำลังกลับบ้านมาจากต่างจังหวัดเลย และก็มีพี่เขยอายุประมาณ สามสิบห้า ปี ทำงานในออฟฟิศ เป็นพี่เขยของหนู สามีของแม่นั่นแหละ หนูกลับมาที่บ้านหลังจากเรียนจบจากต่างจังหวัด เพื่อพักร้อน และได้พบกับพี่เขยที่ไม่ได้เจอกันมาเนิ่นนาน ตั้งแต่หนูยังเด็กๆเล็กๆ พี่เขยเป็นคนที่ดูแลหนูมาก่อน แต่หนูไม่เคยคิดอะไรเกินเลย เพราะเขาเป็นพี่เขยของแม่ เธอไม่เคยเห็นเขาในมุมโรแมนติกเลย แต่ตอนนี้พี่เขยเขาดูดีขึ้น หล่อกว่าเดิม และเต็มไปด้วยเสน่ห์ ซึ่งทำให้หนูรู้สึกเขินอายมากเวลาที่ได้พูดกับเขาแบบคนสนิท รู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่ได้สัมผัสมานาน ตอนเย็นพี่เขยช่วยหนูยกของที่หนูขนมาเยอะ เขาอุ้มของเข้าบ้านให้หนูจนได้ยืนใกล้กัน รู้สึกถึงลมหายใจของกันและกัน หนูรู้สึกใจเต้นแรงในความใกล้ชิดนี้ หนูก็เขินบ้างเป็นบางครั้ง หนูเริ่มรู้สึกว่าพี่เขยดูหล่อขึ้นและไม่เหมือนเดิม พี่เขยเขามาช่วยหนูทำอาหารเย็นในวันหยุด พวกเขาทำอาหารร่วมกัน บ่อยครั้งต้องยืนใกล้กันในครัว เพื่อช่วยกันซอยหั่นหรือทำอะไรบางอย่าง หนูรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่มากขึ้น หนูแกล้งเล่นมุกหยอกไปว่า ซอยผักชีเป็นแล้วสงสัยจะซอยอย่างอื่นก็เป็นมั้ง พี่เขายิ้มเล็กน้อยพร้อมกับที่จะจ้องหน้าหนู หนูเขินแทบมุดหนี ตอนที่พี่เขยเข้ามาช่วยหนูถือชามน้ำซุป เขายื่นมือไปจับหนูโดยไม่รู้ตัว ตอนนั้นหนูรู้สึกถึงการสัมผัสที่ทำให้หัวใจเต้นแรง เขายิ้มให้หนูแล้วพูดว่า ระวังร้อนนะ พี่เป็นห่วง ที่สุดเลย หนูเขินเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้แสดงอาการอะไร แต่ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้หนูต้องอยู่กับพี่เขยในบ้านเพียงลำพัง เมื่อตอนแม่ไปต่างจังหวัด พี่เขยต้องมาดูแลหนูตามลำพัง หนูรู้สึกอึดอัด แต่ลึกๆในใจก็เริ่มรู้สึกถึงการดูแล ที่แสนอบอุ่นนี้ หนูเริ่มเห็นพี่เขยในมุมอีกมุมหนึ่ง และเกิดความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตอนที่หนูล้มแล้วพี่เขยมาจับลุกขึ้น แขนของเขาค้ำคอหนูไว้จนสัมผัสใกล้ชิด ทำให้หนูรู้สึกถึงความอบอุ่น แต่ก็ทำให้หัวใจหนูเต้นแรง หนูเริ่มตระหนักว่า เขารู้สึกดึงดูด มากขึ้นแม้แต่จะพยายามไม่คิดอะไรเกินเลย แต่หัวใจ ไม่สามารถหยุดคิดถึงเขาได้ พี่เขยเริ่มแสดงความใส่ใจมากขึ้นในทุกๆเรื่อง แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม ตอนที่หนูเผลอไปชวนพี่เขาโดยบังเอิญ เขาทำใบหน้า แบบลุกลี้ลุกลน เพราะว่าใบหน้าของเราทั้งสองใกล้กันมาก พี่เขยมองหนูแล้วพูดเบาๆว่าระวังตัวหน่อยนะ หนูรู้สึกถึงความ สดใสในชีวิตเหมือนหัวใจจะหลุดออกมาจากอก หนูใจเต้นแรงมากแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร จึงบอกพี่เขาไปว่าตอนนี้หนูหัวใจเต้นแรง หนูได้นำมือของเขามาทาบอกของหนู ให้รู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ทันใดนั้น เขาก็เริ่มไม่อยู่สุขแล้วสิ พี่เขยและหนูต้องเดินทางไปทำธุระกันที่ต่างจังหวัด เพียงสองคน ความใกล้ชิดนี้มากขึ้น และในระหว่างการเดินทางก็มีการหยอกล้อกันบ้าง บางครั้งก็ต้องนั่งใกล้ๆกันหรือหยุดพักในที่พักเดียวกัน หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง พี่เขยเสนอตัวช่วยหนูนวดไหล่เบาๆ ตอนนั้นหนูรู้สึกว่าเหมือนมีไฟลุกขึ้นมาในตัว ความรู้สึกอบอุ่นนั้นเกิดจากความสัมผัสที่ทำให้หัวใจหนูต้องเต้นรัวมากขึ้น เขาก็ได้นวดนวดไปที่ไหล่หนู แล้วก็แผ่นหลังไปเรื่อยๆ เขากดไปเรื่อยๆ จนหนูส่งเสียงร้องเบาๆ เนื่องจาก กดโดนจุดสำคัญ เหมือนนวดแผนโบราณ เขาก็ได้บอกว่าตรงนี้ดีไหม เขาก็นวดไป หนูก็บอกใช่ มันเป็นความรู้สึกที่ดูใส่ใจกันดี และหนูก็รู้สึกดีมากที่ได้นวดครั้งนั้น ทำให้หนูเคลิ้มหลับไปและไม่ได้สติ ในฝันหนูเหมือนเห็นพี่เขยกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ แต่หนูก็ไม่ได้ ไปว่าอะไรไปขัดขืนอะไรเขา จนหนูตื่นนอนขึ้นมา รู้สึกว่าเหมือนฝันนั้นที่กำลังจะกลายเป็นจริง ฉากหน้าหนูกำลังเห็น ว่าพี่เขากำลังทำอะไรอยู่ ซึ่งเขากำลังเล่นงูอนาคอนดาที่เขาได้พบเจอหรือว่าเลี้ยงดูกันมาอย่างเนิ่นนาน ซึ่งหนูก็ตกใจมากที่เห็นงูอนาคอนดาอยู่ต่อหน้า แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรไป จนเวลาผ่านไปเลยตามเลย หนูเริ่มเข้าใจว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ความเคารพที่มีต่อพี่เขย แต่เป็นความดึงดูดที่มีต่อเขาอย่างแท้จริง หนูไม่สามารถควบคุมความรู้สึกนี้ได้และรู้สึกว่ามันยากที่จะละทิ้งไปได้ ก่อนที่หนู จะอยู่ และหนูปวดเข้าห้องน้ำ พี่เขยมาเคาะประตูถามว่าโอเคไหม หนูเปิดประตูออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ ทำให้เราทั้งสองยืนใกล้กันมาก รู้สึกถึงลมหายใจที่อบอุ่นของพี่เขย พี่เขยเริ่มแสดงออกถึงความรู้สึกที่เขามีต่อหนูมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทุกวัน ตอนที่พี่เขยพูดว่าทำไมถึงสวยดูดีขึ้นทุกวันนี้ ทำให้หนูรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ช่วงเวลานี้ทำให้ทั้งสองรู้สึกถึงความผูกพัน ที่ลึกซึ้งมากขึ้น ในระหว่างการนั่งคุยกันบนโซฟา พี่เขยเอื้อมมือหนูไปจับมือกัน รู้สึกถึงความอบอุ่นที่ทำให้หนูเริ่มสับสนในตัวของตัวเอง หนูและพี่เขยต้องตัดสินใจว่าอนาคตของความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร ทั้งสองต่างรู้สึกถึงความรักที่เกิดขึ้น การอยู่ใกล้ชิดกันและไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกได้ ในที่สุดเราตัดสินใจที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์และยอมรับนี้ หลังจากที่ทั้งสองยอมรับความรู้สึกของกันและกัน พี่เขยจูบหนูเบาๆที่หน้าผากท่ามกลางความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และความเข้าใจ